อรุณสวัสดิ์จ้านักเรียนที่น่ารักของคุณครูทุกคนเลยนะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเนี่ยโรงเรียนของเราจะมีกิจกรรมเข้าค่ายด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวจะมาเข้าค่ายที่โรงเรียนกันนะน่าตื่นเต้นไหมจ๊ะนักเรียนเนี่ยอย่าลืมไปบอกผู้ปกครองแล้วก็เตรียมตัวให้พร้อมด้วยนะ
ครูคะเราจะต้องมานอนค้างที่โรงเรียนหรือเปล่านะ
ใช่แล้วล่ะจ้ะนักเรียนทุกคนน่ะนะต้องมานอนค้างแรมที่โรงเรียนด้วยนะจ๊ะอย่าลืมเตรียมอุปกรณ์แปรงสีฟันยาสีฟันเนี่ยมาให้พร้อมด้วยนะจ๊ะไม่งั้นปากเหม็นนะ
รับทราบค่ะคุณครูหนูจะเตรียมทุกอย่างให้พร้อมเลย
เอาล่ะนักเรียนทุกคนจ้าเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเนี่ยนักเรียนประถมศึกษาปีที่ห้านะจ๊ะจะมีการเข้าค่ายนอกสถานที่ด้วยนะอย่าลืมเตรียมตัวให้พร้อมกันด้วยนะจ๊ะ
อ๋อครูคะผมอยากรู้อ่ะไปเข้าค่ายที่ไหนหรอ
อ๋อสำหรับปีการศึกษานี้นะจ๊ะนักเรียนป ห้าจะได้ไปเข้าค่ายที่ทะเลนะน่าตื่นเต้นใช่ไหมล่ะ
ว้าวสุดยอดไปเลยอ่ะตอนเข้าค่ายอนุบาลอ่ะนะเราได้เข้าค่ายที่โรงเรียนแต่พอประถมปุ๊บอ่ะนะได้เข้าค่ายนอกสถานที่ด้วยอ่ะ
นี่ไข่ตุ๋นจ้าสัปดาห์หน้าเนี่ยมีไปเข้าค่ายใช่ไหมจ๊ะเดี๋ยวแม่เนี่ยช่วยเตรียมของให้ก่อนนะนี่จ้ะกระบอกน้ำนะจ๊ะเอาไว้ใส่น้ำดื่มนะเป็นของส่วนตัวนะจ๊ะแล้วก็นี่เลยครีมอาบน้ำแบบเด็กนะสามารถใช้สระผมได้ด้วยนะจ๊ะลูก
ขอบคุณนะคะคุณแม่ที่ช่วยเตรียมของให้หนูนะโอ้ยาสีฟันมาหนูช่วยใส่ค่ะแล้วก็แปรงสีฟันด้วยนะ
จ้าลูกเดี๋ยวแม่บอกก่อนนะอันนี้เนี่ยเป็นผ้าเช็ดตัวของส่วนตัวของหนูนะจ๊ะแล้วก็นี่เลยเป็นเสื้อกับกางเกงนะจ๊ะใส่กางเกงวอร์มนะส่วนอันนี้เป็นชุดนอนนะจ๊ะลูกนี่เข้าเซ็ตเลยนะใส่แขนยาวเนี่ยจะได้ไม่หนาวนะนอนห้องแอร์ในโรงเรียนใช่ไหมล่ะแล้วก็นี่เลยเป็นพวกกางเกงวอร์มกับเสื้อนั่นเองนะจ๊ะลูก
ขอบคุณมากนะคะคุณแม่ที่ช่วยเตรียมของให้หนูดีใจสุดๆเลยค่ะ
จ้าลูกถ้าเกิดว่าของขาดเหลืออะไรอีกนะเดี๋ยวแม่เนี่ยเตรียมไปให้อีกนะจ๊ะ
โอเคค่ะคุณแม่ขอบคุณนะคะตอนอนุบาลน่ะนะฉันจัดของเองไม่เป็นหรอกแม่เอาของไปเก็บไว้ไหนก็ไม่รู้อ่ะแล้วฉันก็ไม่รู้ต้องเอาของอะไรไปด้วยนะแต่พอฉันประถมแล้วเนี่ยฉันทำเองเป็นหมดแหละจัดของเองได้แล้วแหละสัปดาห์หน้าเนี่ยฉันจะต้องไปเข้าค่ายแล้วใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นฉันจะต้องมาเตรียมของก่อนนี่เสื้อกับกางเกงเลยฉันเป็นผู้ชายนะชอบใส่สีดำๆน่ะนี่ฉันมีสองชุดด้วยแหละไม่อยากจะโม้นะใส่ลงไปเลยแล้วก็ชุดนอนใส่ชุดไหนดีอันนี้ละกันนี่สีเข้มๆนะจะได้ไม่เปิดแล้วก็คืนวันที่สองเนี่ยฉันว่านะเราจะต้องใส่เสื้อผ้าเท่ๆสักหน่อยเอาเป็นชุดนี้ละกันเดี๋ยวฉันมาเตรียมของเพิ่มดีกว่านะแปรงสีฟันยาสีฟันเลยที่บ้านฉันมีไม่ต้องซื้อใหม่แล้วก็อืมครีมอาบน้ำกันหนอเอาอันนี้ละกันนะแล้วก็เออดูเหมือนว่าฉันเนี่ยจะต้องหวีผมด้วยนะจะได้หล่อตลอดเวลาน่ะเฮ้ยน้ำหอมเอาไว้ฉีดดีไหมนะของแม่นะแต่ฉันเนี่ยอยากหล่อเท่ในสายตาสาวๆเอาไปด้วยดีกว่าจะได้หอมๆเลยอ๋อแต่ดูเหมือนว่าคุณคุณเนี่ยให้พกไฟฉายไปด้วยนะที่บ้านฉันไม่มีอย่างนั้นฉันมาซื้อตรงนี้ละกันนี่อันนี้แน่ใช้ได้แหละไหนดูซิอ๋อเปิดไฟได้ด้วย
อ๋อสวัสดีครับคุณลูกค้าต้องการให้ผมช่วยอะไรไหมครับ
อ๋อผมอยากได้ครีมกันแดดนะครับแล้วก็อยากได้ยากันยุงด้วยอ่ะพอดีว่าจะไปเข้าค่ายต่างจังหวัดนะครับมันอาจจะมียุงเยอะก็ได้นะ
อ๋อยากันยุงนะครับเรามีสองแบบแบบทากับแบบสเปรย์นะครับแล้วก็นี่เลยเป็นสเปรย์ตะไคร้หอมนะครับสามารถไล่ยุงได้ด้วยนะแต่ว่ากลิ่นเนี่ยอาจจะฉุนนิดหน่อยนะครับ
ว้าวสเปรย์ตะไคร้หอมงั้นเหรอครับงั้นแบบนี้เนี่ยก็ฉีดในห้องได้ด้วยสิยุงจะได้ไม่มารบกวนใช่ไหมครับ
อ๋อฉลาดสุดๆเลยนะครับเด็กคนนี้เนี่ยแล้วก็ยากันยุงนะครับมีแบบที่เป็นครีมด้วยนะครับเป็นอันนี้เลยสนใจแบบไหนเลือกซื้อได้ตามสะดวกเลยนะครับ
อ่าผมว่าอยากได้เป็นตะไคร้หอมนะครับจะได้ฉีดตัวผมได้แล้วก็ฉีดภายในห้องได้ด้วยครับผมซื้อทีเดียวคุ้มค่าอ๋อแล้วก็นะคะผมขอครีมกันแดดด้วยครับพอดีว่ากลัวผิวไหม้นะครับขอด้วยนะ
อ๋อได้เลยครับผมอันนี้คือครีมกันแดดของร้านเรานะครับคิดตังค์ได้เลยใช่ไหมครับ
อ๋อคิดตังค์ได้เลยครับผมผมเอาสามชิ้นนี้นะครับนอกนั้นผมมีหมดแล้วครับผม
โอเคครับคุณลูกค้าเดี๋ยวมาจ่ายเงินตรงนี้นะครับ
นี่แม่ครับผมเนี่ยจัดของเองเป็นแล้วนะเป็นเด็กประถมแล้วเนี่ยไม่ต้องรอให้แม่จัดของไปเข้าค่ายผมแล้วล่ะครับ
อ๋อดีมากจ้ะแดเนียลแต่ว่านะหนูเนี่ยจะไปเข้าค่ายที่ทะเลใช่ไหมจ๊ะเอารองเท้าแตะไปหรือยังน่ะ
อ๋อจริงด้วยจริงด้วยโถเอ้ยถ้าเกิดว่าแม่ไม่เตือนเนี่ยฉันคงลืมแน่นอนเลยอะ
นี่ยังไงล่ะจัดเองได้แต่ว่าก็ลืมเองได้เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยแม่จะต้องคอยสอดส่องและเตือนหนูนะจ๊ะเพราะว่าไปเข้าค่ายต่างจังหวัดเนี่ยแม่เอาของไปให้ไม่ได้นะมันไกลเกินไปนะจ๊ะไม่เหมือนตอนหนูอยู่อนุบาลนะลืมของเนี่ยแม่ก็เอาไปให้ที่โรงเรียนได้นะจ๊ะ
อ๋อเข้าใจแล้วครับคุณแม่งั้นผมจะเตรียมของให้พร้อมนะเพราะว่าแม่เอาไปให้ผมไม่ได้อยู่ดีอะนะไปเที่ยวทะเลเดี๋ยวผมเล่นเผื่อแม่นะครับ
จ้าจ้าลูกรีบไปเข้านอนได้แล้วนะจ๊ะสวัสดีจ้าคุณแม่น้องไข่ตุ๋นไข่ตุ๋นจ้าหนูเนี่ยเตรียมตัวมาพร้อมแล้วใช่ไหมจ๊ะ
สวัสดีค่ะคุณครูหนูเตรียมของมาพร้อมแล้วค่ะคุณแม่เตรียมให้ค่ะ
โอเคจ้างั้นเดี๋ยวเตรียมตัวเข้าไปข้างในได้เลยนะจ๊ะเดี๋ยวคุณครูเนี่ยช่วยถือของนะไข่ตุ๋นจ้าค้างแรมที่โรงเรียนเนี่ยเล่นให้สนุกนะทำกิจกรรมให้เต็มที่เลยนะจ๊ะลูก
โอเคค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะหนูเข้าโรงเรียนก่อนนะ
ฝากด้วยนะคะคุณครูค่ะคุณแม่เดี๋ยวจะดูแลให้อย่างดีเลยนะคะไปกันจ้ะไข่ตุ๋นเอาล่ะการไปเข้าค่ายของนักเรียนประถมในวันนี้นะจ๊ะเราจะเดินทางไปโดยรถทัวร์นะจ๊ะเด็กๆสามารถขึ้นแล้วก็เลือกที่นั่งได้ตามใจชอบเลยนะจ๊ะ
โอเคค่ะคุณครูโอ้โหสุดยอดเลยนะได้ขึ้นรถทัวร์ด้วยจะได้นั่งกับเพื่อนๆนี่เป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ยที่ฉันเนี่ยได้นั่งรถทัวร์ไปเข้าค่ายนอกสถานที่อ่ะเอ๊ะแต่ว่านะข้างใต้เก้าอี้มีอะไรนะ เฮ้ยอะไรอ่ะทำไมมีตังค์ด้วยงั้นหรอสุดยอดเลยฉันเจอตังค์ห้าบาทด้วยนะเดี๋ยวเอาไปโม้ดีกว่านี่ Pohnyz ฉันเจอตังค์ห้าบาทด้วยแหละแล้วลองค้นข้างใต้ดูดิเผื่อเจอเหมือนฉันนะเฮ้ยจริงเหรอแดเนียลไหนดูสิอุ้ยอันนี้อะไรอ่ะเอออันนั้นน่ะดูเหมือนเอาไว้เล่นกับน้องหมาเลยอ่ะนี่ไข่มุกเราเนี่ยได้ไปเที่ยวนอกสถานที่ก็ดีเหมือนกันเนอะเข้าค่ายพักแรมเนี่ยน่าสนุกชะมัดเลยแถมตรงนี้นะได้มองวิวสวยๆอีกอ่ะใช่ใช่เธอก็ชอบเหมือนฉันเลยอ่ะฉันชอบมองวิวมากๆเลย
เอาล่ะสำหรับการนอนค้างแรมของเด็กอนุบาลนะจ๊ะเราจะนอนกันที่ในห้องเรียนนะเดี๋ยวคุณครูเนี่ยจะจัดหมอนผ้าห่มแล้วก็ที่นอนให้นักเรียนนะจ๊ะ
โอเคค่ะคุณครูวู้ฮู้
เอาล่ะนักเรียนเรามาถึงค่ายพักแรมกันแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวนักเรียนเนี่ยเตรียมข้าวของเอาเข้าไปเก็บในบ้านพักกันให้เรียบร้อยนะจ๊ะ
โอเคค่ะคุณครู ว้าวมีเตียงสองชั้นด้วยอ่ะสุดยอดไปเลยงั้นฉันขอนอนเตียงบนนะ Pohnyz ได้สิได้สิงั้นเดี๋ยวเราเนี่ยมาจองอันนี้ดีกว่านะเดี๋ยวฉันเนี่ยขอลิ้นชักอันนี้ละกันดิเอาไว้เก็บของเลยอ้ายมาถึงที่พักกันนะเดี๋ยวฉันเนี่ยจะต้องเอาสเปรย์ตะไคร้หอมฉีดๆก่อนเลยเพื่อไล่ยุงอ่ะนะนี่ไม่มียุงตอมฉันแน่นอนคืนนี้
เอาล่ะดูเหมือนว่าที่นอนเนี่ยจะพร้อมแล้วนะจ๊ะต่อไปเนี่ยเดี๋ยวคุณครูพาไปกินอาหารกลางวันนะจ๊ะ
โอเคค่ะคุณครูหนูหิวแล้วอ่ะ
สำหรับกิจกรรมวันแรกนี้นะคุณครูเนี่ยก็จะให้นักเรียนทุกคนทำอาหารกินเองนะฝึกเอาชีวิตรอดกลางป่าตรงนี้นะจ๊ะ
ว้าวน่าตื่นเต้นจังเลยอ่ะฉันอยากทำอาหารแล้วอ๋อฉันทำอาหารไม่เป็นอ่ะเดี๋ยวฉันไปนั่งรอแล้วกันนะทุกคนเดี๋ยวฉันไปนั่งนอนตรงนี้แหละอ้าสบายใจเฉิบเลยฉันว่านะเดี๋ยวเราเนี่ยมาทอดปลากันดีกว่าไหมจะได้กินปลายังไงล่ะนี่นี่ทอดเลยอ๋อฉันเห็นว่ามีกุ้งด้วยนะงั้นเดี๋ยวฉันเนี่ยช่วยทำยำวุ้นเส้นละกันนะงั้นเดี๋ยว Pohnyz หุงข้าวให้ทุกคนนะอ่าส่วนฉันเนี่ยฉันว่าฉันทอดไข่ละกันนะง่ายสุดๆและส่วนฉันนะฉันว่าฉันจะมาทำสปาเกตตี้นะมากันมากันมาทำอาหารกันดีกว่านะเพื่อนๆ
การเข้าค่ายของนักเรียนอนุบาลนะจ๊ะคุณครูเนี่ยก็จัดเตรียมอาหารสำหรับเด็กๆทุกคนเนี่ยอย่างดีเลยนะจ๊ะทานให้อร่อยนะ
อืมโอเคค่ะคุณครูมื้อนี้ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยสปาเกตตี้ใกล้เสร็จแล้วทุกคนชูแวบเลยนี่ได้แล้วส่วนของฉันนะฉันจะเอากุ้งเนี่ยมาผสมกับผักแบบนี้เลยก็จะได้ยำวุ้นเส้นกุ้งยังไงล่ะนี่แดเนียลตื่นได้แล้วของกินพร้อมแล้วนะอ๋อของกินพร้อมแล้วเหรอหูยน่ากินจังหอมด้วยอ่ะขอบใจนะอันนี้ Pohnyz ฉันทำให้นะเผื่อเธอด้วยหนึ่งจานน่ะขอบใจนะเดซี่งำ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 ยอยยอยอืมฉันกินด้วยสินี่ไข่ทอดงำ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 นี่สาวๆเดี๋ยวฉันนะจะช่วยล้างจานเองทุกคนเนี่ยไปพักผ่อนได้เลยโอ้โหนายเนี่ยมีน้ำใจสุดๆเลยแดเนียลแน่นอนอยู่แล้วแหละก็ฉันเนี่ยไม่ได้ช่วยพวกเธอทำอาหารน่ะนะฉันก็เลยจะมาช่วยล้างจานแทนยังไงล่ะ
เอาล่ะนักเรียนจ้าเดี๋ยวกิจกรรมคาบบ่ายตอนนี้นะจ๊ะคุณครูเนี่ยจะให้นักเรียนปิดตาทายผลไม้นะจ๊ะว่าคืออะไรนะเลือกผ้าปิดตากันได้เลยนะจ๊ะเด็กๆนี่เอาล่ะมินนี่จ้าหนูเริ่มก่อนได้เลยนะ
โอเคค่ะคุณครูหนูจะจับแล้วนะนี่อันนี้อะไรหวำกินได้ไหมเนี่ยคุณครู
แหมแหมหนูถ้าเกิดว่ากินหมดเนี่ยก็รู้หมดสิจ้าว่าคืออะไรนะมามาทายก่อนนะลองจับจับคลำคลำดูคืออะไรจ้าลองทายสิจ้าหนู
อ่าตะกี้นี้เนี่ยหนูเผลอกัดไปคำนึงนะคะคุณครูหนูคิดว่าอันนี้เนี่ยแอปเปิลหรือเปล่านะ
เออเปิดตาได้นะจ๊ะโอ้โหตอบถูกนะจ๊ะหนู
เย้ดีใจจังเลยมินนี่ตอบถูกด้วย
นี่นักเรียนเดินมาไวๆสิคนเยอะนะเดี๋ยวก็หล่นไม่รู้เอาด้วยแหละมามานักเรียนประถมเนี่ยคุณครูก็จะให้เล่นสะพานลิงสนุกสนุกแบบนี้นะจ๊ะ
อ่าสนุกจริงด้วยค่ะอะลาลาลา
มามาเดี๋ยวครูเนี่ยจะโหนอันนี้แล้วนะไปก่อนละบ๊ายบาย
เอารอผมด้วยสิครับคุณครู ฟู
กิจกรรมต่อไปนะจ๊ะเด็กๆเดี๋ยวคุณครูเนี่ยจะให้นักเรียนตัดกระดาษเป็นรูปร่างต่างๆนะจ๊ะลองดูได้เลยนะจ๊ะ
อ่าฉันตัดอันนี้ดีกว่าอันนี้อะไรวะชแวบว้าวได้กิฟต์ด้วยแหละนี่นี่ฉันขอตัดมั่งสิฉันอยากตัดอันนี้อ่ะจะได้อะไรนะชืบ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 ว้าวมินนี่ได้ดอกไม้ด้วยค่ะคุณครู
เก่งมากจ้ะหนูมินนี่เอาล่ะนักเรียนตอนนี้เนี่ยก็ถึงเวลาเล่นน้ำแสนสนุกกันแล้วนะจ๊ะขอให้มีความสุขกันนะ
อ่าสนุกจังเลยบุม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 นี่ทุกคนรีบอาบน้ำกันเถอะห้องน้ำมีแค่สองห้องเองอ่ะต้องแบ่งใช้กันนะฉันอาบก่อนล่ะบ๊ายบายอ่ะชืบชืบชืบ
เอาล่ะหนูหนูจ้าถึงเวลาอาบน้ำแปรงฟันกันแล้วนะมามาเดี๋ยวคุณครูเนี่ยช่วยอาบน้ำให้นะจ๊ะหนูหนูก็แปรงฟันกันไปก่อนนะ
โอเคค่ะคุณครูหนูแปรงฟันก่อนล่ะงั้นเดี๋ยวหนูขออาบน้ำก่อนนะคะคุณครู
จ้าจ้ามามาเดี๋ยวครูอาบให้นะ
อ่าอาบน้ำเสร็จแล้วสดชื่นชะมัดเลยนี่ฉีดสเปรย์ตะไคร้สักหน่อย
เอาล่ะนักเรียนเดี๋ยวกิจกรรมรอบกองไฟวันนี้นะจ๊ะเราจะมาร้องเพลงสามัคคีชุมนุมกันนะเริ่มร้องกันได้เลย
พวกเราเรามาชุมนุมตั้งกลุ่มใจรักสมัครสมานล้วนมิตร จิตชื่นบานสราญเริงอยู่ทุกผู้ทุกนามอันความกลมเกลียวนั้นเป็นใจเดียวปาสาสี ทุกสิ่งประสงค์จงใจจากเสสมได้โดยสามัคคี